ยีเป็นคนที่ชอบออกไปหาปลา ดักนก และเข้าไปหาของป่า โดยที่เขานั้นไม่มีโทรศัพท์มือถือเป็นของตัวเอง พูดง่ายๆก็คือว่าเขาไม่มีความรู้ในเรื่องของเทคโนโลยีใดๆเลย เจ้ายีจะอยู่ในโลกส่วนตัวของเขา คือออกไปดักนก หาปลาหาของป่า ชีวิตในทุกๆวัน แทบจะไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลย ตอนเช้าเข้าป่า เย็นกลับบ้าน วนเวียนไปอยู่อย่างนี้ และแล้วมันมีอยู่วันหนึ่ง เจ้ายีนึกอยากจะขึ้นไปหาปลาในป่าลึก เพราะได้ยินชาวบ้านเขาลือกันว่า ที่นั่นมีปลาเยอะ แถมน้ำก็ยังใสมาก เขาเลยได้ไปชวนเจ้านัดกับเจ้าวัง ตั้งใจว่าจะค้างใน